อ่าอุ้มน้องให้แนบกับลำตัวค่ะ ใช้นิ้วนะคะปิดบริเวณใบหูน้องไว้นะคะ เริ่มต้นอาบน้ำนะคะเราจะอาบเริ่มต้นจากบริเวณใบหน้าก่อนนะคะ เช็ดหน้าก่อนนะคะ เช็ดหน้าเสร็จแล้วเราก็จะสระผมให้น้องนะคะ สระผมน้องเสร็จแล้วนะคะคุณแม่เราก็จะวางน้องที่เบาะนะคะ เราจะอาบน้ำฟอกตัว บนเบาะก่อนนะคะแล้วค่อยพาน้องลงอ่างน้ำค่ะ ผ้าชุบน้ำนะคะชโลมตัวน้องนะคะให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ฟอกสบู่นะคะ สุดท้ายนะคะเราจะมาฟอกที่มือน้องนะคะแล้วก็ถอดถุงมือเลยค่ะ ฟอกตัวเสร็จแล้วจะ อุ้มน้องลงอ่างน้ำนะคะ คุณแม่คะช่วงที่อาบน้ำน้องนะคะเมื่อน้องลงอ่างนะคะคุณแม่ก็จะอาบน้ำด้านหน้าและอาบน้ำด้านหลังนะคะอาบน้ำด้านหน้าให้น้องคุณแม่จะใช้มือนะคะมาประกบบริเวณด้านหลังและท้ายทอยน้องนะคะแล้วก็เอนตัวน้องลงมาถ่ายน้ำหนักลงมาอยู่ในฝ่ามือนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะ ส่วนการอาบน้ำด้านหลังของน้องนะคะคุณแม่ใช้นิ้วนะคะสอดเข้าไปที่บริเวณรักแร้นะคะแล้วก็สองนิ้วนะคะประกบที่บริเวณใต้คางค่ะ หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ เราก็จะเช็ดตัวน้องให้แห้งนะคะ ซับให้แห้งส่วนที่จะใส่เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือถุงมือนะคะ เช็ดตัวเสร็จนะคะ แล้วก็คุณแม่ต้องรีบแต่งตัวให้น้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะตัวเย็นนะคะ เสื้อเด็กนะคะ คุณแม่ หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ปลายมือปลายเท้าน้องอาจจะดูม่วงๆเย็นๆนะคะ คุณแม่ก็ใส่ได้ทั้งถุงมือและถุงเท้านะคะ การใส่ผ้ารองด้านล่างนะคะ พับผ้าให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สอดผ้าไปที่บริเวณก้นน้องนะคะ ให้ด้านสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ยกสามเหลี่ยมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ผูกไว้ตรงกลางได้เลยนะคะ